สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นการทดสอบต่อจากคลิปแรกนะครับ เรื่อง Terminal Mode ของ ไอ ซี เก้าพันเจ็ด ครับ วันนี้จะเป็นทดสอบ Access Point Mode นะครับของ Icom เก้าพันเจ็ด ครับสำหรับ Access Point Mode เนี่ยก็หมายความว่าให้เครื่อง เก้าพันเจ็ด เราเนี่ยทำตัวเป็น จุดเชื่อมต่อ ในอย่างในตัวอย่างเนี้ยเราจะ ใช้เครื่อง Mobile สองพันสอง ก็เหมือนกับว่า เครื่อง Icom เก้าพันเจ็ด เราเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้าน แล้วก็ รับสัญญาณจาก Icom สองพันสอง เพื่อส่งออกอินเทอร์เน็ตไป นะครับ เป็นเหมือนเป็น digital gateway ครับของ ไอ ซี เก้าพันเจ็ด เป็น digital gateway นะครับ การเซตเนี่ยก็เข้าที่เมนูก่อนอก็จะต้องอยู่ในโหมดดิจิตอลอยู่แล้วนะฮะ ผมตั้งความถี่ไว้ความถี่รับส่ง เป็น หนึ่งสี่ห้าจุดหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เข้าเมนู แล้วก็เข้า ดี วี Gateway เหมือนกับ Terminal Mode นะครับ ดี วี Gateway เนี่ยเราก็ไปดูที่ Internal Gateway Setting ครับ ครับ Internal Gateway Setting ดูเมนูแรกก่อนนะครับ ที่สำสำคัญก็คือเป็น Terminal เอ พี Call Sign นะครับ Terminal ทับ เอ พี Call Sign ก็คือ เป็น Call Sign ที่เราจะไปแสดงใน Reflector นะครับ ในหน้า Dashboard ว่า call sign ไหนที่ Connect เข้าไปในตัวอย่างที่ผมใช้เป็น Hotel Sierra โฟร์ Zulu Delta Papa นะครับ Space Charlie วรรค Charlie ครับ Enter ครับ Gateway ท้ายอย่างอื่นยังไม่ต้องเซตก็ได้นะครับ ก็ ดูที่ที่ตัวนี้อย่างเดียว แล้วก็นอกจากนั้น ก่อนที่จะมาเซตเนี่ยอาจจะเข้าไปดูเกี่ยวกับเซต network ก่อนนะครับว่า network เราได้รับ ไอ พี เรียบร้อยไหม เข้าไปที่ network ครับ บางท่าน ไม่ได้รับ ไอ พี นะฮะ ใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ก็จะใช้ไม่ได้ อันนี้คือได้ ไอ พี อยู่แล้ว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหกหกจุดหนึ่งสามหก ครับ กลับมาที่เมนู ดี วี Gateway นะครับ เมื่อสักครู่เราเข้าไปตั้งเรียบร้อยแล้ว Terminal เอ พี Call Sign นะครับ ก็เลือกแค่ Access Point Mode ครับ กดที่ Access Point Mode ครับ ตอนนี้เครื่อง เก้าพันเจ็ด เราเป็น Access Point Mode เรียบร้อยแล้วฮะ ก็จะมีรูป เอ พี นะครับ คำว่า เอ พี เนี่ยขึ้นอยู่ ก็คือตอนนี้ เตรียมพร้อมที่จะเป็น Access Point แล้วครับ ต่อมาก็จะมาดูที่เครื่อง Icom สองพันสอง นะครับ ว่าเราต้องเซตอะไรบ้าง ครับ ก็เข้าไปเซต Your Call Sign นะครับ Your Call Sign ก็จะคล้ายๆกับใน ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด นะครับ คือในการเซตเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายทับนำหน้าก่อนนะ เป็นการร้าวไปที่ Reflector อ่า X-ray Lima X-ray นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ Multi Protocol Gateway เครื่องหมายทับนะครับ X-ray Lima X-ray แล้วก็เราจะทดสอบกันที่เซิร์ฟเวอร์ แปดสองสอง นะครับ ที่เราทำขึ้นไว้เพื่อสมาชิกทดสอบโดยเฉพาะ ในตัวอย่างนี้ผมทดสอบที่ห้อง X-ray นะครับ โมดูล X-ray สมาชิกท่านใดที่จะทดสอบเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องไปที่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แปดสองสอง Charlie ก็ได้ สามารถทดสอบได้ A B C D E F จนถึง Z นะครับ ก็เลือกโมดูลที่ว่างแล้วก็ใช้งานทดสอบระหว่างเพื่อนสมาชิกได้ตามสบายครับ ครับทวนดูนะครับ เครื่องหมายทับ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แปดสองสอง แล้วก็ X-ray ตามท้ายหมายถึงห้อง X นะครับ อันนี้คือตั้งค่าที่ Yo Console อย่างเดียวนะครับ แล้วก็กดออกไปครับ ลองกดดูครับ กดคีย์ส่งออกอากาศนะครับ
E S E S
นะครับตัวอย่าง
U E L I.
เดี๋ยวผมปิด ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด นิดนึงก่อนนะครับ ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด นี่คือรับจาก Hotspot ในการกดคีย์ส่งออกอากาศที่เครื่อง ICOM สองพันสอง เนี่ย เราจะเห็นในหน้าจอนะครับ ถ้าสังเกตในหน้าจอของ ICOM เก้าพันเจ็ด ที่เป็น Access Point Mode ที่เป็น Gateway นะฮะ ลูกศรขึ้นจะมีลูกศรขึ้นสีส้ม แสดงว่าตอนนี้เป็นการส่งออกอากาศนะครับ อันนี้คืออ่าเรากดคีย์จาก สองพันสอง ส่งไปเนี่ย เครื่อง เก้าพันเจ็ด รับสัญญาณ อาร์ เอฟ มา แล้วก็ส่งออกผ่านทางอินเทอร์เน็ตทางสายแลนครับ ต่อไปมาดูที่ ICOM อ่า ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมปล่อยคีย์ก่อนนะครับ ที่ ICOM ห้าสิบเอ็ด ของเราเนี่ย ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราก็ใช้งานตามปกติ Hotspot Pi-Star ของเราปกตินะฮะ การ Connect เนี่ยก็ Connect Link to Reflector นะครับ Reflector เข้าไป Reflector Link to Reflector สำหรับในการใช้งาน Pi-Star เนี่ย ขึ้นต้นเนี่ยไม่ได้ใช้ X-ray Lima X-ray นะครับ ต้องใช้ Romeo Echo Foxtrot ครับ อาร์ อี เอฟ หรือ ดี ซี เอส ก็ได้ คือเป็นการระบุโปรโตคอลในการทำงานการเชื่อมต่อนะครับ เราจะ connect ที่ อาร์ อี เอฟ แปดสองสอง เอ็กซ์ แอล นะครับ การ link to reflector เนี่ยต่างจากที่เราทำใน ICOM สองพันสอง นะครับ ก็คือจะต้องเป็น อาร์ อี เอฟ แปดสองสอง X-ray แล้วก็มี Lima ตามท้ายคือการลิงก์เป็นคำสั่งลิงก์นะครับ ไม่มีเครื่องหมายทับนำหน้า ครับ อันนี้คือ ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด เรา ลิงก์ผ่าน Hotspot เพื่อไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ X-ray Lima X-ray Multi Protocol นะครับ กดคีย์ส่งที่ ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด ครับ ก็จะไปออกที่ ICOM สองพันสอง นะครับ เครื่อง ICOM เก้าพันเจ็ด เนี่ย รับสัญญาณจากอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วเนี่ย ไฟ ที เอ็กซ์ ติดเป็นสีแดง หมายความว่าสัญญาณ อาร์ เอฟ เนี่ย ถูกส่งมาที่ ICOM เก้าอ่าขอโทษนะครับ ICOM สองพันสอง นะครับ ถ้าเรากดคีย์จาก สองพันสอง สัญญาณ อาร์ เอฟ รับจาก ไอ ซี เก้าพันเจ็ด เสร็จแล้วเนี่ย ที เอ็กซ์ จะเป็นสีเขียว ก็หมายความว่าคือรับรับ อาร์ เอฟ ได้นะฮะ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นสีเขียวก็คือรับสัญญาณ อาร์ เอฟ เสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งออกอินเทอร์เน็ตมาเข้า ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด ครับ การตั้งค่าส่วนใหญ่ก็ก็มีเท่านี้นะครับ ก็คือดูที่เมนูนะครับ เมนู ดี วี Gateway อ่าถ้าเป็น normal mode อยู่เดิมเดิมเนี่ยเป็น normal mode ก็จะไม่มี เอ พี ขึ้นนะครับ การใช้งาน A Access Point Mode เนี่ย ก็เข้ามาที่เมนู ดี วี Gateway แล้วก็ Access Point Mode แค่นั้นครับ ไม่มีวิธีที่ยุ่งยากนะฮะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Access Point Mode นะครับ เดี๋ยวผมกลับออกไปก่อนนะครับ เป็น normal mode เพราะในการตั้งค่าในการตั้งค่าของ Access Point Mode เนี่ย จะมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่ง Internet Gateway Setting นะครับ ลองเราลองเข้าไปดูในเมนูเมนู Allow Call Sign Access Point Mode หมายความว่าถ้าสมมุติเรากำหนดเป็น Enable ก็หมายถึงว่า call sign ที่จะมาใช้งาน Access Point ของเราได้ หรือ Gateway ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย ของเราได้เนี่ย จะต้องเป็น call sign ที่อยู่ใน Allow Call Sign List เท่านั้น ดูใน Allow List ก่อนนะครับ Allow Call Sign List ตอนนี้ผมไม่ได้กำหนดเลยนะครับ แล้วผมลองทดสอบ Enable Allow Call Sign วงเล็บ Access Point Mode นะ Enable ครับตอนนี้คือใน Allow Call Sign List เนี่ยไม่มี call sign อยู่ ผมจะลองกดคีย์ส่งออกอากาศนะครับ ก็อย่าลืมเข้า Access Point Mode ก่อน แล้วก็ทดสอบส่งจาก ICOM สองพันสอง นะครับ จะเห็นว่าส่งไม่ออกนะครับ มีรูปเครื่องหมายคือเครื่องหมายลูกศรขึ้น แต่มีกากบาท ก็คือ call sign เนี้ยที่ตั้งไว้เนี่ยใน ICOM สองพันสอง ไม่สามารถที่จะส่งออกผ่าน Access Point เราได้ เพราะว่าเราได้มีการกำหนดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าใน ICOM สองพันสองเนี่ยเราตั้ง call sign ไว้เป็นอะไร กดเข้าไปดูค่า call sign ของ สองพันสอง นะครับ ก็จะต้องไปดูที่อขอโทษนะครับ ที่ My Call Sign นะครับ ลองดูที่ My Call Sign ก่อน My Call Sign ผมตั้งเป็น เอช เอส ทู บี เอ็ม ไอ นะครับ เอช เอส ทู บี เอ็ม ไอ ครับ เพราะฉะนั้นใน เก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย ก็จะต้องตั้งค่า เราเข้าไปตั้งค่านะครับ ที่จะให้มีการ Allow Call Sign อ่ากด ตอนนี้จะไม่สามารถกดได้ เพราะว่าเราใช้งาน Access Point Mode อยู่ เพราะฉะนั้นต้องออกก่อนครับ เข้า Normal Mode ก่อนนะครับ แล้วเข้ามาตั้งค่าใหม่ ดี วี Gateway Internet Gateway Setting ครับ แล้วก็ Allow Call Sign แล้วกดเข้าไปใหม่ครับ ครับ แล้วก็ add add เอช เอส ทู บี เอ็ม ไอ เข้าไป บี เอ็ม ไอ นะครับ เอช เอส ทู บี เอ็ม ไอ ให้ allow เข้าไปนะครับ ตอนนี้ใน allow call sign list มี เอช เอส ทู บี เอ็ม ไอ แล้ว แล้วก็ allow call sign วงเล็บ access point เนี่ย เป็น enable อยู่นะครับ กลับออกไปนะครับ ลองเข้า access point mode ใหม่นะครับ แล้วก็กดคีย์ส่งที่ Icom สองพันสองร้อย ครับ จะเห็นว่าตอนนี้สามารถส่งออกได้ปกติไม่มีเครื่องหมายกากบาทแล้วครับเราลองลบออกอีกทีนะครับ ผมจะ ผมจะลองลบดูก่อนนะครับว่าลบได้ไหมใน Internet Gateway Setting Allow Call Sign ครับ จะเห็นว่าจะลบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ออกไปอยู่ Normal Mode เพราะฉะนั้นต้องออกไป Normal Mode ก่อนครับ แล้วก็เมนู ดี วี Gateway Internet Gateway Setting Allow Call Sign ครับ กดค้างครับ แล้วก็ delete อ่า delete call sign ออกแล้ว คราวนี้เราจะลองส่งใหม่ ลองส่งใหม่นะครับ accept ครับ ถ้าเราลบออกเนี่ย ก็จะส่งไม่ได้อีก อันนี้คือทดสอบสองครั้งเพื่อเอ่อเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันมันสามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปผมทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งเข้าไป normal mode ก่อนนะครับ แล้วผม ดี วี Gateway Setting Internet Gateway Setting Allow Call Sign วงเล็บ Access Point เนี่ยผม disable ไว้ พอ disable ไว้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่า call sign จะเป็น call sign อะไรก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ครับ ลองทดสอบ Access Point Mode ครับส่งออกปกติแล้วครับนะครับ ก็มีเท่านี้ครับ Access Point Mode ใช้คู่กับ Terminal Mode นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ